อ่ะ อันนี้ใสนะ ใสอยู่เหลืองๆ ใสออกเหลืองออกแดงนะเพื่อน ใสออกเหลืองออกแดง เนี่ย อันนี้ก็ได้อยู่ เอาไปใช้หลายถังแล้วนะเพื่อนนะ ใช้หลายถังแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ใช้หลายถังแล้ว ไม่ใช่น้อยนะ เอาไปใช้หลายถังแล้ว อันนี้ดำ ดำแต่ไม่มีน้ำ ออกดำออกแดงไปทั่วเพื่อนเอ้ย อบน้ำมัน ออกดำออกแดงไปทั่ว ขวดนี้จะทิ้งเลยนะ ขวดนี้จะไม่เอาไว้ เดี๋ยวขยับก่อน เกะกะ อ่ะ ไม่มีน้ำ โอ้ อันนี้มีน้ำหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร มันไม่เยอะ เดี๋ยวเราเทแล้วก็ค่อยเปิดก๊อกล่าง ค่อยเปิดก๊อกล่าง นี่เทหมดเลยนะเพื่อน เหลือไม่กี่ขวดแล้ว อันนี้ไม่มีน้ำ โอ้ อันนี้มีน้ำอะ มีน้ำ ไม่ใช่น้ำป่ะ โอ้ น้ำจริงด้วย มีน้ำตั้งไว้ก่อนนะ เพราะน้ำเยอะเกิน น้ำเยอะเกิน อันนี้ไม่มี สวยอยู่แต่ออกเหลืองเพื่อน ขวดมันไม่ใสเฉย เหลืออยู่ไม่กี่ขวดละ เทหมดเลย เทหมดเลย มีกี่ขวดแล้ว อ่ะ ตัวนี้มีน้ำ มีน้ำเนี่ยไว้ดูดออกนะเพื่อน มีน้ำไว้ดูดออก เพราะน้ำมันเยอะเกิน อันนี้ก็มีน้ำ น้ำเยอะเกิน อันนี้ก็มีน้ำแต่มีน้อย มีน้อย เดี๋ยวไว้ดูดออกก่อน แล้วเราเทแล้วก็ต้องดูดออก เนี่ย นี่ก็มีน้ำ อันนี้ก็มีน้ำ นะ เดี๋ยวเราเปิดก๊อกล่างเอา เราก็จำเอาสองถังนี่แหละ มีน้ำหน่อยนึง เปิดก๊อกล่างทิ้งให้หมด อ้าว เหลืออยู่ 5 ลิตร เหลืออยู่ 5 ลิตร อันนี้ก็ประมาณนี้ เหลืออยู่ 5 ลิตร เดี๋ยวจะดูดออก ดูดใส่ถังเลย จะให้มีน้ำหน่อยๆ เพราะว่าน้ำเยอะอยู่ อ่ะ โอเคครับเพื่อน ขอบคุณที่รับชมครับ แจ๋ว